ต้นเงาะ
ต้นมังคุดครับมังคุดมังคุด
กระท้อนปุยฝ้ายค่ะ
ที่โรงเรียนของเราจัดกิจกรรมสัปดาห์วันพ่อแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยกิจกรรมในปีนี้คือกิจกรรมต้นไม้ของพ่อส่งต่อให้ลูก โดยทางคุณครูได้จัดหาไม้ผลจำนวน 9 ชนิด เพื่อนำมาปลูกในโรงเรียน โดยนักเรียนของเรานั้นจะแบ่งออกเป็น 6 บ้านด้วยกัน 1 บ้านก็จะได้ปลูก 1 ต้น ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของคุณครูแล้วก็ผู้บริหาร ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนาน คุณครูและเด็กๆแต่ละบ้านก็ได้ช่วยกันขุดดิน ช่วยกันปลูกต้นไม้กันด้วยรอยยิ้ม ซึ่งหลังจากปลูกแล้ว แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็จะต้องมาช่วยกันดูแลต้นไม้ มารดน้ำมาใส่ปุ๋ย มาพรวนดิน เพื่อให้ต้นไม้แต่ละต้นได้เจริญเติบโต และสักวันหนึ่งก็จะได้ผลิดอกออกผลให้กับคนรุ่นต่อไป ได้มากิน ได้มาใช้ประโยชน์กันในเบื้องหน้า แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงใด ไม่ทำให้พ่อผิดหวังสำหรับพันไม้ผลทั้ง 9 ต้นในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณครูดำนะครับ ที่ให้การสนับสนุนให้กิจกรรมในวันนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผมเชื่อเหลือเกินว่า กิจกรรมต้นไม้ของพ่อส่งต่อให้ลูกในวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ได้ลงมือทำและเป็นการปลูกฝังสิ่งดีงามไว้ในใจของเด็กตลอดไป